Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading
นี่อะไรคะนี่นะนี่นะทำเองเหรอคะน่ารักจังเลยเป็นหน้าตัวอะไรอ่ะลูก
Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and a touch of glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed. Director.
สีส้ม
Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up.
โอเคไปทุกคนเตรียมตัวไปขึ้นรถ คุณตาคุณยายไม่ไปนะ เพราะว่าหนาวนะคะ ก็คือวันนี้เราจะไปที่ Ghibli Park นะคะ ก็คือแบบว่าจองมาสองเดือนนะคะ ถึงวันที่จะได้ไปสักทีนะคะ แล้วตอนจองนี่คือแบบเออก็ยังไม่รู้ว่าคุณตาคุณยายจะมา แต่แต่ถึงมาคุณตาคุณยายเขาก็ไม่ได้อยากไปอะค่ะ ป้าป่านี่ก็ถามแล้วนะคะ ตอนจองว่าไปไหมป้าบอกไม่ไป มันคงไม่มีอะไรเดินดูเฉยๆ <laughs> แล้วตอนนี้คือแบบมันหนาวแล้วทีนี้คุณตาคุณยายเขาเขาเริ่มแบบทนหนาวไม่ไหวแล้วอะค่ะ หนาวเกินที่เขาจะแบบออกไปเดินข้างนอกได้นะ นี่ก็แบบหมกตัวอยู่ในบ้านนะ เพราะว่าออกมานอกมันแล้วหนาวหนาวหนาวทันที
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing my strut. Always prepared, you never know who.
เอ๊ะทำไมเราเพิ่งเคยมาจากฝั่งเนี้ยแล้วเพิ่งเคยมาจอดตรงนี้นะนี่ลูกแล้วมันเราตรง ไหนอะเนี่ย เราเข้าถูกทางไหมอะลูก
合ってるじゃん。ほら、めっちゃなんか。
คนทุกคนจำรถด้วยนะว่ารถจอดอยู่ไหนมันมาจะลืม นี่ค่ะ เราซื้อตั๋วไว้ตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้มาถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ มาก่อนเวลาเผื่อไว้ก่อนนะคะ แล้วไปดูอยู่สองโซนค่ะ คือโซนเปิดใหม่ mononoke กับโซนที่เป็นแบบอาคารใหญ่สุดนะคะ นี่เราเพิ่งเคยมาจอดรถตรงนี้ครั้งแรกนะคะเนี่ย เอ๊ะ อาคารตรงนู้นคืออะไรอะลูก แล้วตรงนั้นก็มีหมาใหญ่นะคะ หมาใหญ่หลายตัวเลย ตรงนี้ให้หมามาเดินเล่นได้นะคะ ที่สวนนี้
え、違うか。
โอ้มีแต่หมาใหญ่ๆอ่ะ
でもちっちゃいのダメなの。でフィギュアじゃない。なんでこんな顔。あと尻尾違う。
โอ้น่ารักเนาะ เขียนว่ายูเมะความฝันน่ะ
夢って書いてる。神様。
อันนี้เหมือนมีอะไรอะลูก มีขายไอติมด้วยนะเนี่ย นี่คุณดูป้ายเนี่ยลูก Ghibli เนาะ เขาเรียกอะไรโอโซโกะเหรอ โอเค โอเค บาย นี่เซนก่อนในปี สองพันห้า ผ่านมาจะยี่สิบปีแล้ว โอ้ย รู้สึกแก่ขึ้นมาทันที
だから、りなさん、いつ生まれなの？
ค่ะ นี่นะเกิดปีนี้เซนจูโกเนน
うん、にせん。
นี่นะเกิดปี สองพันสิบห้า เพราะฉะนั้น
にせんじゅうにねんだよ。
ใช่ นี่คือปี สองพันสิบสอง เลโอปี
あ、ま、レオは？
สองพันสิบ อ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ สองพันสิบสาม แล้วเลโอปี สองพันสิบ
でもリク。
ก็คือที่นี่นะคะ ที่สวน Memory Expo ที่นี่เป็นที่ที่มีความทรงจำของบีเองนะคะ มาทีไรก็คิดถึงทุกที เพราะว่าเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ ปี สองพันห้า ก็คือมาทำงานที่ Expo ที่นี่นะคะ มีงาน Expo โลก แล้วก็มีประเทศไทยก็มาจัด พาวิลเลียนไทยอ่ะ แต่ตอนนั้นคนไทยยังไม่ค่อยมาเที่ยวมั้งคะ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงที่แบบต้องขอวีซ่า แล้วก็นี่มันเป็นแบบจังหวัดไอจิมไม่ค่อยมีคนมาอยู่แล้วค่ะ
観覧車。
ก็มาทำงานกับบริษัท เจ เอส แอล นะ เพราะตอนนั้น เจ เอส แอล ประมูลได้งานจัดพาวิลเลียนที่นี่อ่ะ มาทำงานอยู่ หก เดือนนะคะ อยู่ในสวนนี้นะคะ แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ก่อนเต็มไปด้วย เอ่อ อาคารของประเทศต่างๆ สองร้อย ประเทศค่ะ คนจาก สองร้อย ประเทศมารวมกันในจุดนี้นะคะ แล้วก็แบบจัดแสดงสิ่งต่างๆที่แบบ พรีเซนต์ประเทศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศไทยของเราก็ออกแนว แนวอะไรแนว เออ มีเรือ จำได้แล้วมีเรือสุวรรณหงส์สักอย่างนึง <laughs> เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็มีแสดงรำไทย แล้วก็มีบางครั้งให้โจหลุยมาแสดงมีอยู่ครั้งหนึ่งวันชาติวันอะไรไม่รู้ให้โจหลุยมาแสดงด้วยอะไรเงี้ย มี มีหลายอย่าง แล้วก็มีโขนด้วย มีโขนแสดงในงาน จ้างพวกพี่ๆนางรำ พี่ที่เป็นโขนมาอยู่ประจำเลยนะ
ママ。
แล้วก็มีเขียนร่มเชียงใหม่ค่ะจำได้ว่ามีมีคุณคุณน้าคุณน้าที่เป็นคนเขียนร่มจากเชียงใหม่มาอยู่ประจำด้วย
何やってんの？
สนุกมากค่ะช่วงชีวิตช่วงนั้นคือตอนนั้นอยู่ประมาณจบปีสองแล้วก็ขึ้นปีสามนี่คือ drop drop เรียนปีหนึ่งเพราะว่ามาทำงานที่นี่แล้วก็มาเรียนต่อที่มหาลัยนันซังที่เมืองนี้พอดีค่ะที่นาโกย่าก็เลย drop ไปปีหนึ่งเลยก็เท่ากับว่าจบช้ากว่าเพื่อนปีหนึ่งนะเพราะว่ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเวลามาที่นี่ทีหนึ่งเราก็จะรำลึกถึงความหลังทุกทีนะคะนี่ค่ะทางเข้าไอซ์สเก็ตนะคะมีเด็กมาเรียนแล้วก็มีฮอกกี้มีอะไรด้วยและแบบตอนที่มาอยู่ที่เนี่ยคุณยายได้มาเที่ยวนะคะตอนนั้นคุณยายแข็งแรงคุณยายอุ้ยก็แบบยี่สิบปีที่แล้วค่ะ <laughs> คุณยายก็ยังแข็งแรงเดินเก่งนะคะคุณยายก็มามีก็ส่งบอกคุณยายส่งตั๋วไปบอกคุณยายมาเที่ยวงานเอ็กซ์โปคุณตายังไม่มานะคะมาคนละรอบคุณตามาญี่ปุ่นครั้งแรกตอนที่มีอ่ะไปเรียนที่มหาลัยแล้วก็ส่งตั๋วไปให้คุณตาบอกมาเที่ยวญี่ปุ่นกันและแบบจำเงินเดือนได้เลยนะคะว่าตอนนั้นที่มาทำงานหกเดือนเขาให้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น เยนค่ะซึ่งเป็นเงินตอนนั้นก็จะตกแบบประมาณ ห้าหมื่น บาทเราก็ดีใจมากเลยแบบเฮ้ยเราได้เงินเยอะมากเลยอ่ะเราเป็นเด็กยังไม่จบมหาลัยเลยได้เงินเดือนละ ห้าหมื่น แล้วแต่มาคิดดูจริงๆแล้วว่าได้ถูกนะ <laughs> คือเขาแบบเขาจ่ายให้คนที่มาทำงานไบโตะทำงานพิเศษอะพวกคนญี่ปุ่นหรือเด็กไทยในญี่ปุ่นนะชั่วโมงละพันเยนแต่เราอะทำงานทั้งวันทั้งคืนหยุดสัปดาห์ละวันได้แสนห้าหมื่นเยนคือได้น้อยกว่าคนมาทำงานไบโตะแต่พูดถึงมันก็คือแบบได้ที่อยู่ที่ที่พักฟรีแล้วก็ได้ค่ารถอีกนะคะก็ปั่นจักรยานเอาค่ะเพราะเราไม่ขึ้นรถไฟนะเราเก็บค่ารถมาทำอย่างอื่น <laughs> ยอมปั่นจักรยานมันห้ากิโลก็แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตคืออยู่ที่เนี่ยค่ะก็เลยรักที่นี่มากเลย
Just the thought of not spreading my wings drives me crazy. Dressing up, fixing
อ๋อ ตรงนี้บอกว่ากำลังซ่อมเดกกินะ ซ่อม เอ่อ ซ่อมระเบียงไม้ ที่นี่คืออะไรอะลูก อ๋อ นี่เดี๋ยวเราค่อยมาตอนบ่ายโมง คือมะหม่าไม่คิดว่ามันจะอยู่ในตึกแบบเนี้ย มันดูไม่สวยเลยข้างนอก ตรงประตูสวยอย่างเดียว นึกว่าทำตึกใหม่ เอ้า สรุปก็คือตัว Ghibli Warehouse คืออยู่ในอาคารนี้นะคะ เรายังมีเวลาเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาหานั่งพักกินอะไรกันก่อนค่ะนี่เลยขูไปซื้อยากิโซบะมากินนะคะ คือแบบมันไม่มีที่นั่งเลยค่ะ ก็นั่งเก้าอี้แล้วก็กินเอา ส่วนนี่นะนะคะ กินซุปค่ะ โอ้ มันมีสองรสนะลูก ยากิโซบะ แบบเกลือกับซอสเนอะ นี่ค่ะของเลโอ ไปต่อคิวมานานมากกว่าจะได้กินอะไรนะลูก
か、ケバブ。
กินอะไรนะ
ケバブ。
เคบับอ๋อเคบับ ตรงนี้คือกำลังสร้างอยู่นะคะเนี่ยยังไม่เสร็จก็คงจะแบบค่อยๆเปิดไปทีละโซนนะคะไม่รู้โซนอะไรอ๋อเอ๊ะหรือว่า โซน แม่มดถักคิวบินเอ่อน้องกิกิหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะคะยังไม่เสร็จเหมือนกัน ตรงนู้นค่ะน่าจะเป็นเรื่อง How How หรือนะ เรื่องที่เป็นปราสาทเดินได้อะค่ะ และอันนี้คืออะไรไม่รู้นะเห็นเห็นคนแบบมาต่อคิวเข้าไปเล่นในนั้นเหรอคะเนี่ย เหมือนเป็นที่เล่นของเด็ก อ๋อเป็นที่เล่นสำหรับเด็กอืมเราโตแล้วเราก็ไม่เล่นหรอก นี่ค่ะเป็นที่ที่ให้เสียเงินเข้าไปเล่นนะคะ บ้านแมวอะชื่อเรื่องชื่อธีมว่าบ้านแมว และตรงนี้คือโซน mononoke นะคะซึ่งเป็นโซนที่แบบเพิ่งเปิดเดือนนี้เลยค่ะแล้วเราก็จองมาที่นี่ด้วยนะคะ คือตั๋วเนี่ยเขาให้เราจองเป็นเซตๆก็ได้ค่ะก็มีเราเลือก mononoke นะคะ กับอีกที่หนึ่งคือ warehouse นี่ค่ะทางเข้า แต่ว่าของเราก็เริ่มบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงถึงจะมาเข้าได้นี่คือเราเข้ามาใน mononoke นะคะคือไปถามเขาเขาบอกว่าเข้ากี่โมงก็ได้แต่ว่าไอ้ตอนบ่ายโมงต้องไปเข้าที่ warehouse ก็เลยอ่ะโอเคเข้าที่นี่ก่อนเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่คือตัวอะไรอ่ะคือแบบ ลืมไปแล้วดูนานแล้วลืมแล้วว่าตัวนี้คือตัวอะไร อันนี้เป็นสไลเดอร์นะคะก็เลยบอกให้ลิคุไปสไลด์ อ๋อเข้าไปทางท้อง นี่นะ <laughs> โอเคมาได้ลูก อืมอืม นี่คือตัวหมูป่านะคะหมูป่ายักษ์ในเรื่อง อันนี้นะก็จะขึ้นมาลงสไลเดอร์นะคะ นี่คือแบบให้ไปต่อแถวแล้วก็ทำอะไรนะลูก โกเฮ โกเฮโมจิ ต้องไปต่อคิวถ้าเดี๋ยวจะจะได้เลยก็ไปต่อคิวได้เลยลูก เอ้ยเริ่มสงสัยว่าที่นี่สุดเขาให้ดูอะไรอะ <laughs> ตรงนี้เป็นแบบที่ขายของที่ระลึกนะคะแต่แบบ เล็กมากต้องไปต่อคิวเพื่อซื้อขายขาย ต้องไปต่อคิวเพื่อจ่ายเงินเฉยๆไม่ไม่ได้เข้าไปดูอะไรเลย เนี่ยค่ะมีแค่เนี้ย ที่นี่คือแบบน้อยเกินไปมะเนี่ยมีแค่อาคารอันนี้นะคะที่เมื่อกี้เข้าไปแล้วไม่มีอะไร ไปทำไอ้ขนมอันนั้นแล้วก็มีตัวปั้นลูกปั้นจบเฮ้ย แล้วก็ตรงนี้คือแบบที่ขายของซึ่งคนต่อคิวยาวมากแล้วไม่มีอะไรเลย อันนี้พูดกันตรงๆว่า ค่อนข้างกักกะหรี่หรือเปล่านะคะเนี่ย มันไม่มีความโมโนโนเกะอะไรเลย คือมะหมาตั้งใจจะมาดูไอ้น้องตัวเล็กๆขาวๆที่มันเป็นเหมือนกะโหลกอ่ะ มันไม่มีเลย แล้วก็ไม่มีตัวหมาป่าขาวใหญ่ไม่มีอะไรเลย งงมาก
まだ出てない。
แล้วก็แบบมีอันนี้ค่ะ แค่นี้จบแล้ว <laughs> โซนนี้คืออะไร รวมนะคะ หมดละ สองตัวนี้และอาคารตรงนั้นที่เป็นที่ทำขนม และเล็กๆตรงนั้นขายของ เอาจบ โอ้โห คือตามความคิดนะคะ ว่านึกว่าจะมีแบบ โอ้โห เป็นอาคารที่เราเข้าไปเราก็เห็นของต่างๆในเรื่องโมโนโนเกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่เลย อันนี้คืออะไรคะเนี่ย Labo House อันนี้ไม่เกี่ยวกับ Ghibli นะคะ เป็นอะไรที่อยู่ในสวนอยู่แล้ว ซึ่งไม่ทำอะไรก็ไม่รู้ ไงอะ คือแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยหรอ อืม มีโต๊ะมีอะไรนี่สงสัยเป็นที่เปิดให้แบบว่าเด็กๆได้มาทำประดิษฐ์ของจากธรรมชาตินะ แต่วันนี้คงจะปิด ไม่ได้ให้ทำ
Oh, bring it on, director. I know how to deliver.
คือแบบซื้อตั๋วมาเพื่อเข้าสองที่นะคะ พอไม่คิดว่าแบบว่าที่หนึ่งมันจะใช้เวลาน้อยป่านนี้ <laughs> นึกว่าแบบอุ๊ยเข้าไปต้องใช้เวลาอยู่ในนั้นนานอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่เลยนะคะ แป๊บเดียว อ้าว หมดแล้วไม่มีอะไรให้ดูแล้ว แต่ก็ไม่แน่ตรง warehouse ใหญ่นี่อาจจะแบบเออดีหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูนะคะ และนี่เดี๋ยวต่อไปเราเดินไปอีกที่หนึ่งอีกอาคารหนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อตั๋วมานะคะ ก็เลยต้องรอมารอบหน้าค่ะ แต่บอกเลยว่าคนน้อยมากนะคะ คนไม่ค่อยมีเลย ไม่เหมือนแบบตอนเปิดแรกๆ คือแต่ดูแล้วหมายเห็นว่ามันเข้าไปแล้วแบบแป๊บเดียวมากๆ มันอาคารมันเล็กมากเลย <laughs> โอ้ น่าจะไม่ค่อยมีอะไร นี่นะคะ เขาให้เข้าเป็นรอบๆนะคะ เที่ยงครึ่ง
行こう。
บ่ายโมง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
あー。
คนน้อยจริง
あれ、え。
I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and it's such a glamour. Wanna
คือก่อนหน้านั้นที่เรามาแล้วเขากำลังแบบก่อสร้างกันอยู่คือตรงนี้นะคะเนี่ย ออกมาเป็นถนนอันสวยงาม และมีอาคารกลมๆอยู่สองสามอาคารซึ่งคืออะไรไม่รู้ ป้ายเล็กๆนะ เอาตรงนั้นมีเป็นลอสันนะคะ แล้วก็เป็น information แล้วก็น่าจะเป็นร้านขายอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อโอ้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 อ๋อตัวนี้ตัวนี้
何？
น่ารักอ่ะ แต่แต่พูดถึงมันแพง <laughs> เนี่ยสามพันเก้าร้อยสี่พันเยนนะผ้าพันคอ อันนี้หมวก Tororo แต่พูดจริงๆว่าแบบใส่ไปไหนไม่ได้ ก็จะแบบเป็นที่สำหรับขายพวกตัวในเรื่องต่างๆของ Ghibli นะคะ อ๋อ อันนี้พอซื้อได้ใช่ไหมลูก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เยน
うん、あんまり好き。
Anything you want me to Do. Hey, Mister Director, anything, anything for you. I can sing.
อ๋อ เป็นขนมจากหลายๆประเทศแล้วก็นี่ค่ะประเทศไทย มาโนลา
I will do anything you ask me to do.
これスリッパ。
Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves.
โมริโซกับกิโกโลลูกอยากได้เลยนะเนี่ย ชอบ แล้วก็ออกมาอีกอาคารหนึ่งนะคะ เป็นที่มีแบบมีของขายของอาหาร อ่ะ เราเข้าไปดูลูกไปยังพอมีเวลา มันดูเป็นอาหารท้องถิ่นมากเลยอะลูก จะบ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตรง warehouse นะคะ คือจริงๆมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อาจจะต้องรอโซนใหม่เสร็จน่าจะดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อีกสิบนาทีจะเข้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปยืนรอข้างหน้าประตูดีกว่า อุ้ยตรงนี้คนต่อคิวยอเยอะมากเลย รอบเดียวกับรอรอบบ่ายโมง ต่อคิวก่อนต่อคิวค่ะ คือเรามาต่อคิวเพื่อเข้าไปในประตูนั้นน่ะรอบบ่ายโมง เนี่ยตั๋วเป็นแบบนี้นะคะ ต้องซื้อ เอ่อ ที่รอสั่นนะคะ คือเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างยากค่ะเวลาซื้อ เพราะว่าต้องแบบลงทะเบียนมีชื่อเราด้วยที่ตั๋วมีชื่อเรานะ ไม่ใช่แบบว่าจะไปซื้อซื้อซื้อได้เลย เลยยากนิดหนึ่ง หลังจากที่ยืนต่อแถวอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็จะได้เข้าแล้วค่ะ อ่ะ มารอคิวตรงนี้อีกนะคะ ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาข้างในนะคะ เอ่อ ข้างในก็โอเคสวย อุ๊ย อุ๊ย ชอบสีสวยอะ สีสวย และนี่เขาต่อคิวอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ เพื่อจะเข้าไปข้างในสักอย่างหนึ่ง เออ สวยอยู่ สวยอยู่ เข้าไปในไหนก็ไม่รู้นะคะ คืออะไร อุ๊ย มืดๆ นี่คือเรื่องอะไรอะ ตัวอะไรอะ ทำไม ทำไมมีความน่ากลัว อุ๊ย อุ๊ย นี่คืออะไรเนี่ย <gasps> เหมือนกับเป็นแบบประมาณว่าห้องเก็บของอะไรเงี้ย อุ๊ย โป้งเหนียว โป้งเหนียว ว้าว ข้างหลังนั้นมีบารอน โอ้โห อุ๊ย ในนี้ชอบจังเลย อืม
Anything you want me to do. Hey, Mister Director, anything, anything for you.
I can sing, I can dance, I can sing, I can dance, I can learn to slow.
อุ๊ยอุ๊ยคือในเนี้ยโอเคนะ มีอะไรให้ดูเยอะชอบ อันนี้คือแบบเหมือนเราอะย่อส่วนเป็นคนตัวเล็กนะคะ ในเรื่องน่าจะเป็นชื่อเรื่องอดิตตี้สักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ แต่เรื่องนี้ก็ดูแล้วแล้วลืมแล้ว <laughs> ก็เป็นฉากห้องอาบน้ำนะคะ ในนี้ชอบชอบเลยอ่ะ โอเคเลย อุ้ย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 เหมือนเข้ามาอยู่ในเรื่องนั้นเลยอ่ะ เหมือนในเรื่องอ่ะ นี่นี่นี่ตัวตะปูตะปูที่แบบไว้เดินปีนขึ้น
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
ดอกหญ้าใหญ่มาก ดอกไม้ใหญ่มาก เพราะเราเป็นคนตัวเล็กนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย ขยะ กระป๋องน้ำใหญ่มาก นี่ปลั๊กไฟลูกปลั๊กไฟใหญ่มาก มีหยดน้ำนี่เหมือนแบบเป็นอะไรนะร้านค้าโบราณ ร้านค้าสมัยก่อน
Locked up in a cage, Director.
ลามอนเน่นะคะ
Glitter and it's such a
เข้าเลยลูกเข้าร้าน ในนี้ก็จะแบบมีขายนะ ขายของ
Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart.
แล้วก็เป็นร้านหนังสือนะคะ
Every new day a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the
ปาเราเดินเดินขึ้นไปข้างบนดูลูก มีคนเขาต่อคิวไปถ่ายรูปนะคะนะ แต่เราอะไม่ได้เน้นถ่ายรูปนะ ก็ไม่เลยไปไม่ไปต่อกับเขา นี่เป็นห้องที่อยู่บาบ้าอยู่นะคะ เราก็ไม่ต่อคิวไม่ไม่เข้าไปนะคะ อยู่ส่องข้างนอกเอา ห้องทำงานของยูบาบ้า ในนี้แบบรู้สึกว่ากว้างกว่าที่คิดนะคะ มีหลายแบบมาก มีหลายโซนอยู่ อันนี้คือ อ๋อ ร้านขายนม ขายน้ำขายนมนะคะ ส่วนที่เป็นขนมอันเนี้ยเหมือนแซนด์วิชเนี่ยหมดแล้ว
I can sing, I can dance, I can sing, I can dance, I can learn to slow.
ตรงที่ผ่านเมื่อกี้เขาห้ามถ่ายรูปนะ เออ เป็นเกี่ยวกับอาหารในหนังของ Ghibli ค่ะ ซึ่งแบบ อุ๊ย ดีมากเลย จำลองครัวของบ้านต่างๆ จำลองครัวบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเมื่อกี้สนุกมาก อ๋อ เรื่องนี้หนูต้องไปดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับสร้างเครื่องบิน เอ๊ะ สักอย่างนึงมาลืมไปแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้คือเป็นแบบค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มาก อันนี้มันมีอาริเอตตานะคะ ที่เป็นแบบอาริเอตตี้อ่ะที่เป็นคนตัวเล็ก เรื่องที่ชอบที่สุดก็ Tororo แล้วก็ฮาวส์แล้วก็ เรื่องอะไรอีกล่ะ ก็ชอบหลายเรื่อง <laughs> mononoke ก็ชอบ เซนโตจิฮิโร่ก็ชอบ อันนี้เรื่องแมวอะแมวแมว อันนี้ก็ใช่นะคะ มิมิโอซึมาเซบะ คือสมัยเด็กๆอะชอบดูมากสะสมทุกเรื่องไปซื้อดีแผ่นซีดี สมัยก่อน วี ซี ดี วี ซี ดี ขายอยู่ที่จตุจักร แล้วก็หมาโจโนทาคิวบิน Tororo นะ นี่ก็ลาพิวต้า ลาพิวต้ากับนาอุชิกะ เป็นหนังเก่ามากนะ แต่สนุกแล้วก็ทันสมัย คือเนื้อหามันรู้สึกทันสมัยมาก นั่ง Tororo ค่ะ โตโตโร่ซัง อื้อหือ หุย ดีวีดีภาษาต่างๆ แล้วก็นี่เรื่องปอมโปโกะคืออีกเรื่องหนึ่งที่แบบชอบมากนะคะ เข้าได้ลูกเข้าได้ เข้าไปในเนโกบัสสึ นุ่มไหมนุ่มไหม นี่ก่อนหน้ามาเลยนี่คือ โอเค นี่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องแมวนะ ที่มีแมวบารอนสุดหล่อ คืออันนี้คือถ่ายรูปได้นะ แต่ว่าห้ามเปิดหนังสือแล้วก็ถ่ายข้างในหนังสือค่ะ เขาจะมีส่วนที่แบบให้ถ่ายรูปได้กับถ่ายรูปไม่ได้นะคะ เขาจะมีป้ายบอกเราก็ทำตามนั้นนะคะ แล้วเราก็มาต่อคิวนะคะ เพื่อดูหนังหนังเฉพาะที่อยู่ในที่นี่โดยเฉพาะนะคะ หนังของ Ghibli แบบสั้นๆ เรื่องสั้น นี่ค่ะ เราจะเข้าไปดูเรื่องนี้กันนะคะ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน เมย์อ๋อเป็นเรื่องเมย์กับ เนโกะบัสสึตอนเด็ก เฮ้ย น่ารักไปเปล่า โอ้ น้องเนโกะบัสสึตอนเด็กน่ารักเวอร์ แล้วก็ถ้ามารอบหน้านะอาจจะได้เรื่องนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ มานั่งรอ รอหนังนะคะ ดูหนังจบแล้วนะคะ โอ้โห สนุกมาก คือคนที่เป็นแฟนเรื่อง Tororo ต้องแบบดูเรื่องนี้ เพราะว่ามันสุดยอดมากเลย มันคือเนโกะบัสสึที่น่ารักที่สุด ตรงนี้จะเป็นแบบที่ขายของแล้วก็ออกไปข้างนอกนะทางออก แล้วก็ออกมาแล้วข้างๆกันก็มีเนี่ยค่ะ แค่เข้าไปในประตูนี้นะคะ เหมือน เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ มีแต่ตัวนี้ค่ะ คือในนี้ไม่มีอะไรค่ะ เหมือนกับเป็นที่เดินเล่นนะที่เดินเล่นเป็นสวน เพียงแต่ว่าทางเข้ามันน่ารัก เราก็มากินอะไรกันก่อนกลับนะคะ กินไอติมค่ะ เพราะว่าจะซื้ออย่างอื่นแล้วแบบคนเยอะมากต่อคิวเยอะ
家に帰って寿司食べる。
ลิโคสรุปว่าสนุกไหม
全然つまんない。つまんない。もう一生行きたくない。
ก็สรุปว่า mononoke เนี่ยไม่ work นะคะ แบบน้อยเกินไป แต่ตัวที่เป็นตัวหลักอะสนุกมากดีมาก แล้วก็คือโอเคเลยอะสำหรับคนที่เป็นแฟนของ Ghibli นะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่ค่ะ น่าจะชอบ แต่คนที่แบบไม่อินหรือว่าไม่ได้ดูหนังไม่เลยอาจจะแบบงงๆแล้วเบื่อๆได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วมาโซนอื่นอีก ซึ่งก็จะเป็นโซนที่เป็นบ้านของเมย์ในเรื่อง Tororo แล้วก็มีอีกโซนหนึ่ง โซนที่เป็นตึกสีส้มๆนะคะ แล้วก็โซนใหม่ยังไม่เปิด โซนแม่มด อันนี้ค่อยว่ากัน
Glitter and it's such a glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้ออกไปหาไลล่ากันค่ะ วันนี้ก็มาหาไลล่าช้าหน่อยนะคะ เขาปิดห้าโมงก็แบบเร่งมาเลยรีบกลับบ้านมาเลยอะให้มันทันนะคะ สี่โมงครึ่ง พอจะทันอยู่ ไลล่าวันนี้ก็กินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวแล้วแบบก็ไม่อ้วกค่ะวันนี้ อ้าว อุนจิยังเหลวๆอยู่บ้าง แต่จริงๆพูดถึงไลล่าไม่เคยอุนจิธรรมดาเท่าไหร่ตั้งแต่มาบ้านเรา <laughs> อะไรคะลูกคะ ทำไมที่แขนไม่มีน้ำเกลือแล้วล่ะ เขาเลิกให้น้ำเกลือหนูแล้วเหรอ สงสัยหนูกินข้าวได้แล้ว ก็กินน้ำได้ อืมเหนื่อย แวะร้านขายยาก่อนนะคะ ไม่สบายเป็นหวัดกันทั้งคุณตาคุณยายแล้วก็ทั้งบีเลยอะ ซื้อยาแก้หวัดก่อน อันนี้เป็นแบบเจ็บคอ คือตอนนี้บีเจ็บคอต้องกินอันนี้ ส่วนคุณตาคุณยายเป็นแบบ เอ่อ เป็นไอนะคะ แล้วก็มาพาทุกคนไปกินข้าวต่อนะคะ กินซูชิค่ะ คุณตาคุณยายกับเด็กๆอยากกิน เอามากินที่ฮามาซูชินะคะ พอวันนี้มาเกินห้าโมงเย็นนะคะ มันก็จะคิวเยอะอ่ะ นี่ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ใกล้จะถึงคิวเราแล้ว
ไม่มีด้วย อ๋อ
เลโอบอกว่าซูชิโร่อร่อยกว่านะคะ ตอนนี้เอ็นเอียงไปทางซูชิโร่แล้ว
Always prepared, you never know who shows up around the corner. Maybe it's that director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you
รู้สึกไม่ค่อยสบายค่ะ ก็เลยแบบสั่งของร้อนๆมากินนะ
on the stage, get locked up in a cage, director.
อันนี้ก็อาหารของป้าป่านะคะ เราซื้อกลับไปฝาก
Such a glamour. Wanna impress me, show me real amor. Flower curtains, rose petals on my bed. I'm your sweetheart. Every new day, a new chance for success. The sooner the better, 'cause I'll be the best. But I draw the line at getting undressed. Director. Oh, I can sing, I can dance, I can learn the smooth moves. I will do anything you ask me to do. Jump out on the stage, get locked up in a cage. Direct.